สวัสดีครับ วันนี้นะครับเพจจำหน่ายยีนรีวายนะครับเราก็จะมาคุยถึงเรื่องที่หลาย ๆ ท่านถามนะครับว่า เพจเรานะครับ ขายสินค้า แบบเก็บเงินปลายทางหรือไม่นะครับ ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าเพจจำหน่ายยีนรีวายหรือ Keng Studio นะครับเราขายกางเกงยีนรีวายของแท้นะครับของแท้100%นะครับ ตัวนี้นะครับเราไม่ขายแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ เราไม่ขายแบบเก็บเงินปลายทางไม่เคยขายเลยนะครับสำหรับแบบเก็บเงินปลายทาง เพราะฉะนั้นนะครับท่านใดนะครับที่ได้ บอกว่า ได้สินค้าจากเพจเราไป แล้วก็มีคนมาเก็บเงินท่านปลายทางจาก ของเรานะครับ Keng Studio หรือเพจจำหน่ายยีนรีวายเนี่ยไม่ใช่แน่นอนนะครับ เราไม่เคยขายสินค้ารีวายแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับคิดว่านะครับการใช้บริการการเก็บเงินปลายทางนั้นเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นวิธีการที่ปลอดภัยนะครับ จะบอกว่าปลอดภัยไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของท่านละกันนะครับ ผมบอกง่ายๆอย่างนี้นะครับว่าการเก็บเงินปลายทางเนี่ย สินค้าที่ท่านสั่งไปเนี่ยท่านก็ไม่สามารถเปิด สินค้าออกมาดูก่อนได้นะครับ ก่อนที่ท่าน จะเปิดสินค้าออกมาดูก่อนที่ท่านจะจ่ายเงินได้ครับ ท่านต้องจ่ายเงินให้ คนส่งพัสดุก่อนนะครับเขาถึงจะส่งพัสดุให้ท่านนะครับ ก็มีบางเคสนะครับ มีบางเคสนะครับที่ ผมได้รับการบอกเล่ามานะครับ ก็คือ บางเคสเนี่ยนะครับมีคนส่งสินค้านะครับ ไปให้ท่านที่บ้านนะครับ ไปให้ท่านที่บ้าน แต่เขาบอกว่าสินค้าเนี้ยเป็นสินค้าเก็บเงินปลายทาง บางท่านอาจจะไม่อยู่บ้าน มีคนเฒ่าคนแก่อยู่ มีคนอื่นอยู่ ซึ่งท่านไม่ได้อยู่บ้านท่านไม่ได้รับเอง คนที่อยู่บ้านท่านคิดว่าท่านเป็นคนสั่งสินค้านั้นๆมานะครับ ก็ได้ทำการจ่ายค่าสินค้าให้พนักงานที่ส่งสินค้าให้ไป โดยหารู้ไม่ว่า ท่านเนี่ยไม่ได้ สั่งสินค้าด้วยตัวเองนะครับ ท่านโดนสวมรอยนะครับ เก็บเงินปลายทาง นั่นคือเขาเอาที่อยู่ของท่านนะครับ ที่อยู่ของท่านจะหลุดไปจากตรงไหนอันนี้เราไม่ทราบนะครับ เอามาแล้วก็ส่งสินค้าไปให้ท่านนะครับ ซึ่งสินค้านั้นเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ส่งมาให้ท่าน ถ้าท่านอยู่ ท่านก็อาจจะโชคดีว่าเราก็คิดได้ว่าเราไม่ได้สั่งนะ นั่นนู่นนี่ใช่ไหมแต่ว่าถ้าท่านไม่อยู่บ้าน หรือมีแฟนท่านอยู่ ลูกท่านอยู่หรืออะไรอยู่แล้วเขาไม่รู้นะครับ แล้วเขาไม่ได้ติดต่อท่านก่อนเขาจ่ายเงินให้ท่านไปแทนเนี่ย ก็เรียบร้อย มิจฉาชีพไปเลยนะครับ หรือบางท่านคิดว่าการเก็บเงินปลายทางมันปลอดภัยได้สินค้าก่อนแล้วค่อยจ่ายเงิน อันนั้นไม่ใช่นะครับ อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นว่าการเก็บเงินปลายทาง ท่านต้องจ่ายเงินเขาก่อนอยู่ดีนะครับ แล้วก็ถึงจะได้สินค้าตัวนั้นมาเปิดดูนะครับ บางท่านเปิดมาดูแล้วไม่ใช่สินค้าที่ท่านสั่งเลยนะครับ อะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนั้นก็มีนะครับ ผมจึงต้องทำคลิปนี้ออกมานะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าเพจจำหน่ายยีนรีวายเพจ Keng Studio และทาง LINE แอด Keng Studio นะครับ ไม่เคยขายสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ ท่านใดที่ต้องการ สั่งสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางต้องขออภัยด้วยนะครับ เพจเราไม่เคยขายเลยนะครับ ไม่เคยขายครับ ตั้งแต่ขายของมาไม่เคยขายแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ท่านใดที่ต้องการขายแบบต้องการซื้อแบบเก็บเงินปลายทางต้องไปที่อื่นนะครับ ไปร้านอื่นที่เขามีบริการของผมไม่มีนะครับ ต้องบอกก่อนเลย ไม่ต้องมาอารมณ์เสียไม่ต้องมานั่นนู่นนี่อย่างงู้นอย่างนี้คุณโกงหรือเปล่านั่นนู่นนี่นะครับ ผมขายของผมจะไปโกงท่านทำไมนะครับท่านไม่เชื่อใจท่านก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ผมไม่ได้บังคับขู่เข็นท่านนะครับ ว่าต้องซื้ออย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ขายแบบเก็บเงินปลายทางเท่านั้นเองนะครับ ถ้าท่านไว้ใจเพจเรา ซึ่งผมบอกตามตรงว่าผมรับประกัน 100% ว่าท่านสั่งสินค้ามาท่านได้สินค้าแล้วก็ ตรงตามที่สั่งแน่นอนนะครับ ส่วนถ้าจะบอกว่าต้องเก็บเงินปลายทางอย่างเดียว ผมขอไม่ขายนะครับ ผมขอ ข้ามไปแล้วกันนะครับ ถ้าท่านไม่ไว้ใจท่านก็ไปที่ เพจอื่นๆ หรือที่อื่นที่เขามีขายก็ได้ที่เขาขายเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับซึ่งมาอธิบายไว้นิดนึงนะครับสำหรับที่ท่านที่ต้องการซื้อสินค้าแบบเก็บเงินปลายทางแบบเดียวนะครับ ซึ่งเราไม่มีนะครับ